คือต้องบอกว่าวันนี้ก็ช่วงแรกจะผมจะเป็นคนที่อธิบายผลประกอบการสำหรับไตรมาสที่ผ่านมาอาจจะเก้าเดือนที่ผ่านมาช่วงที่สองตอนที่ช่วง คิว แอนด์ เอ เลยครับก็ ประธานของบริษัทเราก็ก็คือจะมาเข้าร่วมด้วยอาจจะให้สอบถามอาจจะมีอะไรความคืบหน้าของสำหรับบริษัทเลยครับ อันนี้ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้เริ่มด้วย Presentation ของเราก่อนนะครับ ต้องบอกว่าก่อนที่อาจจะ แจ้งข่าวเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับ TUF ที่ผ่านมาในช่วงไตรมาสสามก็บอกว่าอาจจะ โชคดีเราได้ข่าวได้รางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือบริษัทข้ามชาติที่เน้นเกี่ยวกับ ที่ว่า consulting นะครับก็คือชื่อ Boston Consulting Group ก็คือแล้วอาจจะดูย่อชื่อ บี ซี จี แหละครับเราก็ได้เกียรติก็คือที่ว่าค่อนข้างโชคดีได้รางวัลจากเขาอีกครั้งหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเราเป็นหนึ่งใน เรียกว่า Southeast Asia Challenger สองพันสิบสอง รางวัลนี้ปกติจะให้บริษัทที่สำหรับบริษัท บี ซี จี คิดว่ามีมีความสามารถการแข่งขันทั่วโลกเลยครับปกติเขาจะแต่ละ ประเทศเขาจะให้อาจจะไม่กี่กี่กี่บริษัทเลยครับเราผมคิดว่าเราค่อนข้างโชคดีได้เกียรติด้วยจะได้รับรางวัลนี้ ครับผมแต่จริงๆที่ผ่านมา บี ซี จี แต่ละปีแต่ละทุกๆสองปีเขาก็มีทำ คล้ายๆรางวัลแบบนี้แต่ว่าจะไม่ใช่เน้นจะแค่ Southeast Asia แหละครับส่วนมากเขาจะเน้นดู global เราก็คิดว่าสำหรับ TUF ค่อนข้างโชคดีคือหนึ่งในเขาเรียกว่า global challenger จะไม่ใช่ Southeast Asia Challenger เลยครับคือเราก็คือหนึ่งในหนึ่งร้อยบริษัทที่เขายกย่องในโลกที่สามารถการแข่งขันทั่วโลกในประเทศไทยเท่าที่ผมทราบที่ผ่านมาก็คือมีสี่บริษัทแล้วครับเราก็ค่อนข้างโชคดีอยู่ในหนึ่งในสี่แล้วครับ โอเคยังไงก็ตามอันนี้คือเล็กๆน้อยๆที่ผมที่อัปเดต ให้ทุกท่านทราบที่คืบหน้าสำหรับ TUF เลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงผลประกอบการผม ไม่แน่ใจอาจจะบางท่านอาจจะเป็นครั้งแรกที่มา มา มางานนี้เราอาจจะทำความรู้จัก TUF เลยครับผมอยากจะให้ คล้ายๆ Company Overview นิดนึงก็อธิบาย TUF คืออะไรเป็นบริษัทอะไรไปมาทำอะไรบ้างครับผม โทษนะครับอาจจะสลับ presentation สไลด์นิดนึงแต่ว่าอาจจะเริ่มด้วยสไลด์นี้ดีก่อนดีกว่า TUF Thai Union Frozen Product เป็นบริษัทผู้ประกอบการ แปรรูปอาหารสำเร็จรูปนะครับก็เรียกว่า Seafood Processor ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับจริงๆธุรกิจเราจะมีหลากหลายหลายอย่างนะสินค้าหลากหลายไม่ใช่ถ้าพูดถึง Seafood ไม่ใช่แค่บางท่านทราบว่าเราทำกับคือกระป๋องทูน่าอย่างเดียว ต้องบอกว่ากระป๋องทูน่าเป็นธุรกิจหนักสำหรับเราประมาณสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เรามาจากธุรกิจทูน่าในสีฟ้าเลยครับที่เห็นนอกจากนั้นก็คือจริงๆเราก็เป็นผู้ผู้ผลิตผู้กับผู้ส่งออกรายใหญ่ในประเทศไทยสำหรับกุ้งนะครับ เรามั่นใจในปัจจุบันยอดขายที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวกับกุ้งก็หมายความหมายว่าเป็น กุ้งแช่แปรกุ้งกุ้งแช่แข็งแปรรูปสำหรับส่งออกและหรืออาหารกุ้งที่เราขายในประเทศไทยเลยครับรวมกันแล้วสองธุรกิจนี้ก็สร้างรายได้ให้เราประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทั้งหมดเลยครับนอกจากนั้นก็คือเราก็เป็นผู้ ผู้ผลิตรายใหญ่สำหรับกระป๋องซาร์ดีนในโลกเลยครับปัจจุบันก็มีเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของเรา ก็อันอื่นก็คือมีธุรกิจแซลมอนนะครับแซลมอนก็ธุรกิจแซลมอนจริงๆมีสองส่วนส่วนที่คือเราทำเป็นกระป๋อง อีกส่วนหนึ่งที่เราทำเป็นซาชิมิที่ส่งออกไปญี่ปุ่นนะครับ ส่วนที่ห้าธุรกิจก็คืออาหาร สัตว์เลี้ยงก็คือ pet food เลยครับเราก็คือรายใหญ่สำหรับการแปรรูป เรียกว่า wet base หรือ seafood base pet food ก็ปกติก็คืออาหารแมวเลยครับที่ส่งออกทั่วโลกเลยครับสุดท้ายก็คือจริงๆก็คือธุรกิจลมที่เหลืออยู่ก็คือส่วนมากเรียกว่า value added ก็คือให้มูลค่าสูงนะครับคือสินค้ามูลให้มูลค่าเพิ่มเลยครับหรือสินค้าอื่นๆนะก็ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของเราธุรกิจตรงนี้ก็คือศูนย์หนึ่งก็คือส่งออกศูนย์หนึ่งก็คือนำสำหรับประเทศไทยเลยครับ สำคัญก็คือธุรกิจเรานอกจากเราเริ่มด้วย เริ่มตั้งแต่สามสิบห้าปีที่แล้ว แล้วแต่เริ่มต้นยี่สิบปีจะเราก็เหมือนกับผู้ประกอบการอื่นๆในประเทศไทยก็คือเน้น เป็นที่ว่ารับจ้างผลิตเราเรารับจ้างออเดอร์จาก หมายว่าเป็น ห้างสรรพสินค้าอาจจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออาจจะเป็น ยี่ห้อต่างๆนั้นนั้นจะผลิตให้เขาก็ส่งต่อแต่ว่าในช่วงอันนี้คือยี่สิบปีแรกสำหรับ เรียกว่า operating history ของเราแต่สิบห้าปีทีหลังนะคือเราก็ได้โอกาสไปลงทุนไปไปเรียกว่า take over ซื้อบริษัทอะไรในในต่างประเทศอย่างเช่นในอเมริกาเราก็ซื้อบริษัทหนึ่งชื่อ Chicken of the Sea เลยครับก็คือสำหรับกระป๋องอาหารอาหารทะเลอันดับสามในโลกในอเมริกาเลยครับนอกจากนั้นประมาณสองปีที่แล้วเราก็ได้โอกาสซื้อบริษัทหนึ่งชื่อ เอ็ม ดับเบิลยู Brand ในดูบริษัทนี้ตอนที่เราซื้อจะได้คือพอดีบริษัทนี้เขาก็มีหลายยี่ห้ออย่างเช่น John West John West เป็นยี่ห้ออันดับหนึ่งในอังกฤษเลยครับสำหรับกระป๋องอาหารทะเลเลยครับ นอกจากอังกฤษยังมีไอร์แลนด์กับฮอลแลนด์ด้วยหลังจากนั้นอีกอีกอีกแบรนด์หนึ่งที่ เอ็ม ดับเบิลยู Brand มีก็คือ Petit Navire ก็คือ ยี่ห้อกระป๋องอาหารไม่ใช่กระป๋องยี่ห้อ เรียก canned seafood กระป๋องอาหารทะเลอันดับหนึ่งในฝรั่งเศสเลยครับ นอกจากนั้นก็มีแบรนด์ที่ H Parmentier ก็อยู่ในฝั่งขวาแล้วก็เห็นฉลากต่างแบรนด์ trademark ต่างๆที่เรามีก็มี Parmentier Parmentier เป็นยี่ห้อพรีเมียม mackerel canned mackerel ที่อยู่ในฝรั่งเศสเลยครับสุดท้ายก็มีแบรนด์ที่ Mareblu ที่เป็นแบรนด์สีเหลืองนะครับในดูก็คือเป็นแบรนด์อันดับสามที่อยู่ใน ประเทศอิตาลีเลยครับ นอกจากนั้นเราก็คือ ในประเทศไทยหลายท่านอาจจะทราบว่าเราก็คือเจ้าของแบรนด์ซีแลกกับฟิชโชเลยครับก็บางท่านสามารถมีโอกาสเราก็มีวางขายอยู่ข้างนอกมีราคาพิเศษแล้วครับแล้วโอกาสก็อาจจะอาจจะจะอาจจะลองลองลองซื้อมาชิมดูนะครับ โอเคยังไงก็ตาม อันนี้คือ overview ครับมาธุรกิจที่เราเกี่ยวข้องอะไรบ้างครับนอกจากนั้นก็คืออาจจะกลับมานิดนึง ก็เกี่ยวอันนี้คือช่องนะครับอันนี้คือแบรนด์ต่างๆที่เรามีที่เมื่อกี้เนี่ยคืออธิบายไปแล้วแหละครับ คือ แต่สำคัญก็คือผมอยากจะกลับมาพูดนิดนึงก็คือธุรกิจเราก็คือเราคิดว่าสำหรับอาหาร ธุรกิจอาหาร ถ้าสมมติอยากเป็นผู้นำผมคิดว่าเราคิดว่ามีความจำเป็นความต้องการเราต้องเป็นครบวงจรเรียกว่า fully integrated หลังจากนั้นก็ต้องมีความสามารถซื้อวัตถุดิบจากทั่วโลกค่อยสามารถทำให้เราขยายธุรกิจได้ก็ทำให้ธุรกิจหนักของเราสมมติทูน่า shrimp เราเชื่อว่าเป็นสองธุรกิจหนักของเราที่ค่อนข้างครบวงจรสำหรับสมมติทูน่าเรานอกจากมีเรือ หรือจับปลานอกจากนั้นเราก็มีโรงงานสร้างผลิตกระป๋องเปล่าให้เราใช้เองแน่นอนโรงงานแปรรูปเป็นธุรกิจหนักของเราเราก็มีหลังจากนั้นเราก็มีตัวยี่ห้อต่างๆที่ในอเมริกายุโรปที่สามารถช่วยเรา กระจายสินค้าเลยครับส่วนกุ้งก็เหมือนกันเรามีบริษัทที่ไทยยูเนียนฟีดมิลทำอาหารกุ้งหลังจากนั้นเราก็มีไทยยูเนียนแฮชเชอรี่ที่ทำ ลูกกุ้งสุดท้ายเราก็มีลงแต่ว่าเราไม่มีฟาร์มนะครับเราไม่มีการทำฟาร์มไปเลี้ยงกุ้งนะครับแต่ว่าเรามีได้ มี partner ที่ค่อนข้างดีเรียกว่า ฟาร์มพันธมิตร ทำให้เราก็สามารถได้สินค้าที่มีคุณภาพสูงเหมือนกับวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงสำหรับโรงงานเราแปรรูป สุดท้ายเราก็มียี่ห้อของเราเองอาจจะ channel จำหน่ายและขายทั่วโลกเลยครับ โอเคก็คือเท่านั้นอันนี้ขึ้นไปแล้วก็คือสำคัญก็คือมิกินาเพราะว่าระหว่างธุรกิจที่มีแบรนด์กับธุรกิจที่เป็นรับจ้างผลิตต้องบอกว่าสัดส่วนปัจจุบันถ้าสมมติใช้ยอดขายเก้าเดือนแรกสำหรับปีนี้ก็คือเท่ากับ แปดหมื่นสามพันแปดร้อย อ่า sorry แปดหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทแปดสิบเก้าล้านบาทเลยครับเป็นยอดขายที่เรา ที่เราเรารายได้ที่เราเรา generate ได้ในช่วงเก้าเดือนแรกในนั้นก็สมมติอยู่แตกเป็นธุรกิจ รับจ้างผลิตก็คือประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ธุรกิจที่สำหรับแบรนด์ก็คือ โทษนะครับ ปิดไปเลย ก็คือธุรกิจที่สำหรับ แบรนด์ก็คือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ถัดไปก็คืออยากจะบอกว่า เราบอก Thai Union Frozen Product คือหนึ่งใน ผู้แปรรูปอาหารทะเลอาหารทะเลใหญ่ที่สุดในโลกจริงๆก็คือ ต้องบอกว่านอกจากยอดขายเราเมื่อกี้นี้เห็น แปดหมื่น ล้านแล้วแค่สามไตรมาสแรกสำคัญก็คือเรามีตลาดค่อนข้างกระจายเลยครับ อันนี้คือคือเก้าเดือนแรกสองสองศูนย์หนึ่งปีนี้กับเทียบกับ เก้าเดือนแรกปีที่แล้วจะเห็นสัดส่วนนะประมาณหนึ่งในสามของธุรกิจคือรายได้ก็มาจากประเทศอเมริกาหนึ่งในสามก็มาจากทวีปยุโรปที่เหลืออยู่แล้วก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากภายในประเทศไทยและประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันนี้ตรงนี้คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากญี่ปุ่นนอกจากนั้นนะก็